วันนี้เรามาเจอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพนม วันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่ อุทยานธรรมเขานาในหลวงครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆปีนเขากันครับ เราจะขึ้นไปดูวิว ดู สถาปัตยกรรม บนยอดเขากันครับวันนี้
เนี่ยบันไดไม่ดูขึ้นไปแค่ไหนก็แค่นั้น
โอเคครับผม ตอนนี้ เราก็ได้ขึ้นมาถึงบริเวณ ลานจอดรถด้านบนแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับ โน่นครับทางที่เรามาเมื่อกี้ โอเค นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ตามทางตรงนี้นะครับ <coughs> ก็ค่อนข้างจะลาดชันนะฮะ แต่ก็เดินได้สะดวกสบาย โอ้ครับ เส้นทางอีกยาวไกลครับผม <laughs> วันนี้รู้สึกว่าจะ มี คนมากันเยอะเป็นพิเศษนะครับ ต่างจากรอบก่อนที่ผมเคยมา เริ่มจะหอบแล้ว ซึ่ง จุดหมายปลายทาง ยัง ค่อนข้างจะยาวไกล แต่เราก็ จะไปให้ถึงครับ เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค โอ้ย นอนครับ ลมเย็นสบายมากครับ เส้นทางเดิน แบบธรรมชาติ ดูท่างานนี้ ทั้งหอบทั้งไอแล้ว พักแป๊บครับ พักถ่าย บรรยากาศสองข้างทางให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ครับ นี่เพิ่งแค่ การเริ่มต้น โอเคไปกันต่อ ไม่เป็นการเสียเวลา การเดินป่าคนเดียวก็ <coughs> ดีฮะ รู้สึก สงบสบาย เดินไปเรื่อยดูธรรมชาติกันไปเรื่อย ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้อง ไต่ระดับกันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปลอดภัยที่สุดก็คือ เดินตาม เส้นทางที่ เจ้าหน้าที่เขาได้ กำหนดไว้ให้นะครับ พยายามอย่าออกนอกเส้นทางจะดีที่สุด ปฏิบัติตามกฎ แล้วก็ รักษา ความสะอาดนะครับ นี่ขยะก็ เก็บกลับลงไปให้หมดให้เรียบร้อย อนุรักษ์ธรรมชาติ โอ้ยเหนื่อย โน่นมาจากข้างล่าง ไปต่อข้างบน
เชิญครับ
ครับผม
อ๋อกำลังถ่าย
ครับ มาถ่ายสวยดีฮะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อก่อน
เหรอ
แต่ขึ้นไปไม่สุด
เออผมขึ้นไปสุดเลย
รอบนี้มาให้สุดแล้ว
เออเอาให้สุดเลยไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ครับ เอาละ เหนื่อย โอ้ยวิวสวยจัง นี่ครับ มอง ย้อนกลับไปดูด้านล่างที่เราเดินขึ้นมา ดูสวยดีเนาะผมว่า เอาละ ยังอีกยาวไกลโอเคไปกันต่อ อย่ายอมแพ้ เริ่มจะเห็นวิวด้านล่างแล้วครับ โอเคไปกันต่อครับผม ภาพก็จะสั่นหน่อยเนาะขึ้นเขาลงเขา
อย่าเพิ่งมานะคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ <laughs> โอ้
ไม่ได้ป้าต้องหักลงแล้ว
ยังแข็งแรงนะฮะ <laughs> ขึ้นมาถึงวันนี้
นิดหน่อย นู่นถึงนู่น
อ๋อยอดที่6เลยใช่ไหมฮะโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ขึ้นไปถึงนู่น ไหนๆมาแล้ว
อ้าวลูกลงแล้ว
ครับ
เอา
มาจากไหนกันครับเนี่ย
หามาจากกรุงเทพ
โอ้มาไกลเลยเนาะ
อ่ะพี่ขึ้นมาก่อน
ครับผมก็มาจากภูเก็ต <laughs> มาจากภูเก็ต <laughs> นี่ เริ่มเห็นวิวแล้วครับหายเหนื่อยเลย โอเคไปกันต่อ เจดีย์เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปโน่นฮะยอดที่6โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ ในยอดที่5และ6นะครับ อันนี้ด้านหลังผมยอด4ดูวิวยอด4ไปแล้ว นะครับ
แต่ว่ามันกลัวสวย
ไปต่อยอด5ยอด6กันอีก ภาพค่อนข้างจะสั่นนะ โอเคเดินข้ามสะพานไปต่อกันยอดที่5นะครับ สูงนะครับ นี่เป็นเหวลึกเลยด้านล่าง ผมนึกถึงคนที่ เขาขนวัสดุก่อสร้างมาเลยฮะว่ามัน โหดขนาดไหนเนี่ย <laughs> ขนขึ้นมาวันนี้ได้ ดูนะ ลึกมากนะครับ เขาลาดชันทั้งนั้นเลย นี่ครับ สะพานเจดีย์ลอยฟ้า พุทธสหัสวดี มหาพุทธพันองค์นี่ยอดที่5 โอเคไปกันต่อยอดที่5จ้ะ เดี๋ยวเสียงหอบก็จะมา <laughs> เออ โอ้ย เสียงหอบเริ่มมาแล้วเสียงหอบ โอ้ย ต้องพักครับ สวยข่อยแน่ โอ้ย ดูทางล่าง โอ้ย เห็นแล้วอยากจะท้อครับ เฮ้ย แต่มาแล้วท้อไม่ได้ฮะ ขออนุญาตนั่งพักก่อนครับ โอ้ยนาน โอ้ยดูวิวข้างล่างไปก่อน เดินไม่รอดแล้ว